ป๊าป๋าไปโรงพยาบาลด้วยล่ะ
ครับครับ
เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในร่างกายของคุณ ขอต้อนรับสู่แดนมหัศจรรย์ของเหล่าเซลล์ผู้ขยันขันแข็ง เซลล์เม็ดเลือดแดงที่คอยลำเลียงออกซิเจน
ฉันจะเป็นเม็ดเลือดแดงที่ดีให้ได้ค่ะ
และเซลล์เม็ดเลือดขาวที่คอยต่อสู้กับเชื้อโรค
ตัวรับสัญญาณตอบสนอง
มันคืออะไรคะ
เรดาร์ตรวจจับเชื้อโรคนะฆ่าให้หมด ผนังหลอดเลือดชั้นนอกฉีกขาดจากแรงกระแทกภายนอกทำให้พวกเลือดพากันไหลออกไปสรุปคือแผลถลอกไง
เอาแล้วนะ
รอให้แห้งจนกลายเป็นสะเก็ดก็แล้วกัน
ประกาศขอแจ้งไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีบุกมาแล้วค่ะ
เรียกรวมพลเซลล์ T killer ครับ
จัดการในสองวิซะ
ส่งเสียงเออากันซะจริงพวกพลนักรบเด็กน้อยเอ้ย
อร่อย
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เหรอ
จามเหรอ
bye bye เชื้อโรค
เป็นอะไรไปเนี่ย นิโก้
ได้โปรดช่วยลูกผมด้วยครับ
ถ้าไม่ลุกขึ้นสู้ตอนนี้ร่างกายนี้ก็จบแล้ว
ไม่ว่ายังไงก็จะไปส่งออกซิเจนให้คุณเซลล์ที่ยังสู้อยู่
หนูจะเป็นยังไงเหรอ
ลูกต้องไม่เป็นไรแน่
ฉันจะเป็นคนคอยปกป้องเธอเอง
ไม่มีใครมาช่วยเธอได้อีกแล้วล่ะ
คุณเม็ดเลือดขาว
เซลล์ขยันพันเดือด นี่เขาราดแล้วเหรอครับ
ขอบทวารปรีนะ
ร่างกายเนี่ยมันจะทรมานพวกเราไปถึงไหนกันเนี่ย สิบสามมีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์